ครับผมเนาะสวัสดี ยามบ่ายนะครับผมเนาะโอ้พระไอ สวยละถ้าถ้านาคบริวารทำสีเสร็จเนี่ยคงจะสวยน่าดูนะครับผมเนาะ ดูสิ เป็นภาพที่แบบท้องฟ้าสวยมาก สวยงามตามท้องเรื่อง สุดยอดมากครับผม นี่ครับผมนาคบริวารก็มี นี่ครับผมดูแบบ มันสวยงามเด้ เมฆท้องฟ้าสวย นะครับผมนะ เราก็ไปดูช่างปั้นเขาปั้นก่อนนะครับผมรู้สึกว่าจะแบบ เออเรา นี่ครับผมปั้นได้สวยมากครับผมโอ้สวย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  นะครับเราไปดูช่างปั้นก่อนนะครับผม กรุณาปิดเพลงด้วยครับเขาจะมาถ่ายคลิปครับ ใครวะใครเปิดเพลงใครเปิดเพลง ปิดเพลงหน่อยดิ โอ้สวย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 นะครับผมเรามากวนช่างปั้นนะครับสั่งปิดเพลง เรามาดูนะครับผมนะโอ้คน มันสิมีเด้คนสั่นสูงกับคนสั่นต่ำด้วยนี่ <laughs>
สิมันมีแต่แนวเอาเนาะ
ดูนะครับคนชั้นสูงใครอยู่ใครอยู่บนใครอยู่ล่างนะครับผมใครคันคนชั้นสูงคนชั้นต่ำ <laughs> เออ อัน ไปใช้กันมากกว่าครับผม สร้างโคกสร้างประธานดอกไอ้แพ้ว ว่าดู โคกไปใส่มา
ไปการครับ
โอ้ไปการนะจ้าบุรี
กันนะจ๊ะ
แล้วเราบอกงานอยู่พุ่น
สร้างกำลังขึ้นปูนครับ
อ๋อ แล้วจากนี้ก็จะไปปั้นแก๊สอยู่พุ่นอีก โอ้เป็นตะล่ำเป็นตะลุ่ยแท้เนาะบัดนี้เนาะ
สาธุ เพียง
เอาเพิ่นถามมันอันนี้บ่
ถามโคกเด้ บ่ได้เกี่ยวกับคนข้างล่างเด้
สาธุเอานะเอา
เขาคนชั้นสูงเขาคุยกัน <laughs>
พี่แพ้วเขาไปด้วยกันบ่ครับ
ไปใส่
ไปนำกันเรียกว่าลาพักร้อน
ก็ไปด้วยกันสิใครกล้าทิ้งให้ไปคนเดียวล่ะเดี๋ยวเขาแวะข้างทางทำยังไง
อืมก็กติหาผู้สาวไปน้ำข้างทางไปด้วยแล้วเนาะคือ
นั่นแหละ นั่นแล้ว
สาวการการนะเจ้าบุรีให้ไม่ได้พูดงามๆอืม
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็เดี๋ยวเรานะนะ
นี่ครับผมแล้วก็ อันนี้วันหยังนี่ แพ้ว
มื้อนี้วันมื้อนี้วันหยัง
บ่
นี่เนี่ยเนี่ยที่ปั้นอยู่นี่วันหยัง นาคบริวารวันหยัง
มาลูก
อ่าบ่จื้ออีกแล้ว
โอ้บ่จือ
นี่แหละที่ปั่นเนาะ
วันนี้หยังวะ วันนี้หยังวะ
ปั่นทำให้โคกน้ำให้โคก
แล้วแล้ววันจันทร์ไม่ปั้นให้เสร็จอ่ะ
เอาไว้นั่นแหละฝั่งนั้นน่ะ
วันจันทร์กับวันพุธไม่ปั้นให้เสร็จอ่ะ
เออวันพุธก็ไว้สุดท้ายเพื่อนให้แบบ
แผงหลังเพิ่นกับบ่มี
เฮ้ย
โอ้เนาะ
วันพุธก็สุดท้ายเพื่อน
คาดคาดว่าถ้า ทำแบบ ประมาณกี่เดือนครับ
ประมาณกี่เดือนนะพี่โคก
ถ้าทำจริงๆก็เดือนเดียว แต่มันไปนั่นไปนี่ แพรวอ่ะ
ชีรู้ดีจังเลย
อื
<laughs> เสียงไม่ออก
ม
<laughs>
ที่นาก็สอบอะไรเลย
เพื่อสิหาทางไปแล้วเนี่ยโอ้
อ่านจะรออยู่
มื้อเงินเฮาบ่อยู่เพิ่นก็สิไปอีกเด้
ไผบ่อยู่อายุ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 มื่นอายุอายบ่ไป
อ๋ออยู่อยู่โอเคโอเค
<laughs> อายบ่ไปไสมื่น
พี่ชีทำไมไม่ไปกับเขา
อืม
เออ อายสิไปรับน้องต้นอ้อ
อืม
พี่ชีไม่อยู่ใช่ไหม
อยู่มื้ออื่นน่ะ
อุ้ยต่อไปเด
บ่บอก <laughs> มันสิรีมันสิไปนำคนอีก <laughs> เออนี่ครับผม
งานสีบแล้วบ่ไปดอกงานสีบแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเดือนนี้เสร็จไหม
เดือนนี้เสร็จไหมพี่โคก
เอาดีๆ แพลวเสร็จไหม
พูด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 ไม่ออกเลย
พูดพูดพูดไม่ออกเลย
ชีนอนหอน
เอา
หอนค่ะบุอยู่นี่
ที่หลังกันเอาแอร์มาพร้อมตัว ถ้าอยากเย็นนะ
ผมผมว่าต้องเปลี่ยนเวลาเฮ็ดงานใหม่
แมนบอก
อืม
ตอนเช้านอนตอนแลงเฮ็ดงาน
แมนเออ
อืม
คืออยู่
แม่นบ่
แมนแมนแมน
<laughs>
บอกลุงให้
เต้นเพิ่นก็เอามาให้แล้วแหม
บอกลุงให้นะเด้อ
เต้นเพิ่นก็เอามาให้แล้วแหม
อุ้ยไห้มันก็กันหอนบ่ได้เด้กันแดดได้อยู่แต่กันหอนบ่ได้ หอนคือเก่า
โอ้ โพดโพดเด้อ
นั่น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  คิดค่าตัวนะเนี่ยขายเราเนี่ย
อ่ะ ถ่ายอยู่โคกก็ได้วะ แล้วโคกวะ อันนี้มีแบบหรือว่าแบบ จินตนาการล้วนๆโคก
มีแบบอยู่ครับ
มีแบบบ่
เขียนแบบไว้อยู่
เขียนแบบไว้อยู่ คิดไว้แล้วแม่นบ่
เขียนไว้แล้วครับ
อ๋อเขียนไว้แล้ว แล้วคือบ่มาเบิ่งบัดนี้
ก็เบิ่งก่อนสิมา
โอ้เบิ่งก่อนสิมาเฮ็ด
มันอยู่ใน
จำได้อยู่บ่บัดนี้
ก็จำได้อยู่เพราะว่าดัดดัดไล่แล้วเด้ดัดเหล็กไว้แล้ว
อ๋อ โอ้ดัดเหล็กไว้แล้ว
ถามทางนี้น้ำนี่
บ่
ถามข้างล่างน้ำนี่
<laughs> ว้ายคนสันสูงเขาจะคุยกัน <laughs>
อย่าเบาน้ำแม่
อันนั้นไปจิ้มของเพิ่นเล่นให้ยังกันน่ะ เบิ่งนั่นน่ะโอ้ยมาดื้อมามึนแท้บัดนี้นะโอ้เด็กน้อยผู้นี้แหม
เออ
ปั้นเราไปจิ้มของเพิ่นเล่นบัดนี้
มันสิงามโพด ต้องหาตรงนี้ให้เขาจมแม่บ่แม่นว่าสิงาม
อันนี้คือ จิ้มไว้เพื่อ
จิ้มซื่อๆนี่
จิ้มไว้เพิ่นถาม โอ้ดีดี
เนี่ยอย่างน้อยๆก็ประสบผลสำเร็จแล้วนะพี่ชิดถามแล้วนี่
ถูกต้องโอ้
เจ้าบ่น่าถามเลย
บ่น่าถามเลยเฮาก็เลย ดีอยู่ไม่ยังไว้หน้าอยู่เออดีว่าแพลวยังไว้หน้าอยู่ จิ้มทำไมจิ้มให้หมาถามปฏิว่า
เงือบเงือบ
เงือบเลยเหรอเฮา
บอกกล้าบอกกล้า
คอยกัน คอยกันสิบอก เอฟ ซี อย่าถามเลย
เอฟ ซี อย่าถาม โอ้นี่ครับผม
แตกต่างกันเนาะ
เออ
อันนี้ อันนี้
เอออันนี้เพิ่นแบบฝีมือเด้
จบมาข้างแน่
เออ
อันนี้เด้
อันนี้กระเดา
อืมอันนี้เดา
อันนี้ก็เดาอันนั้นจักอีหยังบ่ไปจิ้มปูนเขาเจ้าเล่นเด้อพุ่นอันนี้เบิ่งเขาเจ้าเฟซฝีมือพุ่นน่ะโอ้ใส่
งามอยู่ อ๋อมันเป็นลวดป่ะครับ
เป็นลวดลวดมันมาหุ่ม
อ๋อ
ผู้ใดล่ะเป็นคนปั้น
เอาเดาให้แน่
ฮะ
คาดการณ์ว่า
อีกประมาณสัก บ่เกินสามอาทิตย์
อ๋อ
ก็เดือนนี้ละ ก็เดือนนี้ละ
บ่เกินเดือนนี้ละ
เออ
ครับผม
บ่เกินคันเกินกะ กะเกิน
ถ้าเกินถ้าเกินก็เกินเดี๋ยวเขาบ่อยู่เด็กก็สิออดหลอดไปน้ำกลนอีก
หนูหนูว่าพี่ชีสมีแต่ลมนะอยู่ตรงนั้นให้หนูจิ้มออกให้เลย
ไขมัน
ก็ลงทุนหลายเลย
เออไอ้ลงทุนมาสามปีแล้วเด้
ว่าสิได้ปะ
เออไอ้ลงทุนมาสามปีได้ส่วนสิได้เด้
โอ้อยากฟังเพลงเด้ โอ้ย
ไม่หยังดูดีนะ
บ่แม่นเพิ่น เพิ่นว่ามีมีดนตรีในในหัวใจบ่ บ่ต้องฟังกัน
อยากฟังเพลง
ไม่หยังบัดนี่
อีกสองนาทีครับ
สองนาที
นี่ครับเพิ่นก็ เพิ่งมาครับจากทำธุระ
อืม บ่หาเล่นหาเที่ยว มันจะสิว่าทุละ
เจ้าก็อย่าว่าตรงๆหลาย
มันเป็นจังซั่น
อ๋อ
ไอ้อยู่พุ่นองค์ไงบ่การ
ไว้
อยู่กัน
ใหญ่เลยเนาะ
สี่เมตรห้าสิบ
ปวด
สี่เมตรห้าสิบ
ไม่ใหญ่ครับ
สูงอะนะ
แม่มันสององค์เจ็ดเศียร
สององค์โอ้
ก็องค์ที่หนูเสนอลุงนั่นลีลุงไม่เอาเห็นไหมเขาจะเอาก่อนเลย
อืม
ลุง
อยู่ไสอยู่ไสบ่บอกได้บ่ ถ้าไอ้พาต้นอ้อไปเที่ยวอ้ายสิไปเบิ่ง
อยู่แถวอำเภอเมืองครับ
วัดป่าเขาดิน
อ๋อวัดป่าเขาดิน
สำนักสงฆ์เจโตวิมุตติ
อ๋อ โอ้พอดีแพ้วกับประหยัดไปอีกเด้บัดนี้ หาสันเข่าก้นบาท <laughs> เห็นบ่แพ้วแพ้วจะได้สันเข้าก้นบาทแล้ว
เฮ้ยหนูกินประจำหนูเป็นคนบุญหลายเด้
<laughs> เออ นะครับอยู่พูดกันมีงานนะครับโอ้งานบ่ขาดเนาะ เอาเอาสำเร็จแล้วแพ้วโอ้เอา
ชีมันเป็นลูกน้องหนูได้
เอาฝากช่องเอา ฝากช่อง
ฝาก อุ้ย เขาจะติดตามให้หนูไหมล่ะ
เอา เออก็เว้าไปท่านแหละพ่อพ่อมันได้ครบ
อันเออเออฝากช่องหน่อยค่ะ
เออ
ฝากติดตามช่องสลายุทธพุทธศิลป์นะคะ สามารถติดต่องานปั้นได้ที่เบอร์ไอชีขึ้นเบอร์ให้น้ำนี้
เออเอา โอ้ก็เว้าไปโลดเขาเจ้าเบิ่งอยู่
อันโว้ยเขาไปเห็นตัวหนังสือไหม
บ่ล่ะก็ให้เขาเจ้าย้อนฟังเอาได้รอบอ่ะก็สิได้ยอดวิวแล้วเนาะมาขึ้นตัวหนังสือรอบเดียวเขาก็บ่เห็นแล้วเนาะ
โอ้โอ้โอ้
เออ
เอออันโทรเอาเอียงเหรอลืมแล้ว เดี๋ยวคิดก่อนอ๋อติดตามได้นะไม่ใช่ติดต่องานได้ที่เบอร์ศูนย์หกห้าศูนย์หกห้าแปดเจ็ดสามเจ็ดเก้าสามสี่หรือเบอร์โทรศูนย์เก้าสามห้าสามห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออ อันนี้เขาไปตัดออกเด้อ
เอา
เอา
ทำบ่ได้ถ่าย
เจ้าสต็อปไว้ตั้งโดนแม่โอ้ลอยไปทางโดน
โอเคนะครับผมนะ
นิสัยมันดี
ติดต่องานไหนนะครับผมนะ เป็นฝีมือน้องโคกนะครับผมนะน้องโคกนะครับเฮ็ดผู้เดียวนะครับ อันส่วนคนอยู่ข้างล่าง
เอา
<laughs> นางจมมือเสือครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ